หนิงหน่องหนิงหน่อง แบบนี้
ผมรอหาย
อืมจะแม่นน้อความรอหายความรอหายถ้าเป็นจมคือไหล
ยางพาบ้านจนพากนาโปกหัวพาเข้ามาโปกหัวยาง
อันสิเบาไหลคอยเบิ่งอยู่นี่บ่มีแววว่าสิรอได้เจ้านั่น
แม่นแล้วจงมาเห็นยางมันเน่าอ่ะ
อันตายหิบหิบนี่บ่รอ
มันก็หิบมันตัวมันถือปนหากินไผมึง
เอ้าตะกี้บ่หิบบ่
โอ้ยตะกี้คนไอ้หนุ่มตาคมละเว้ย
คมปานใดคมปานใด
จะคมบ่คมแล้วปาดใบกาสมันสิได้ใส่มีด
ใส่หยัง
ตาแกงเราได้เลย
ว่ามันคมไหล
ไปรับจ้างตัดอ้อยบ่ได้ออกแดดเด้อกนั่งอยู่ห่มแกงเอาแกงเอา อ้อยล่มเป็นลาวซุ่มแบกขึ้นรถบ่ท่านพ่อห้องบ่ให้พระพักเที่ยงเทินเที่ยงเทิน
โอ้ยมันคมแห้ง
ไทยบ้านไทยเมืองน้ำก้นวื่นวื่นตัวพาไปหาอยู่หากินแต่ว่าจะข่อยลงเฮือนน้ำก้นวึ่มหมุนตัว
อืม เออ เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บัดตัวมือนี่ว้ายเอิ้นเขาก็ยังบ่ยางน้ำ
เป็นหยัง
ไปหารับจ้างทางใดก็บ่มีผู้จ้างแม้แต่จักรยานก็ยังบ่กล้าขี่อย่ามันพาตกหลุม
อืม มันบ่คมหลายเออเฮ็ดจังได๋ซั่น
อืมฮอดบ่เห็นหุงมันตาตีบแล้วแต่แต่จูงมันยังโซตกแหม
อะแล้วมันบ่เห็นหงปานนั้นก็สิจูงไปเฮ็ดหยังซั่น
จูงไปพ่อเขาเจ้าว่าจูงจักรยานเป็น บนช่องเจ้าของตลอดของหลาน
โอ้ย
อุ้ยเท่าตาตีเท่าตาฝังเท่าตาน้อยเท่าตาปลาไหลเท่าตาเอี้ยนเท่าตามุงเฉียวเท่าตาบักเขียบหลอดเท่าบ่มีหม่องสีดา
ไม่ยังละงอก ผมมาบ่รู้เรื่องรู้แล้วน้ำเอาน้ำเอาลงนี่แหม่
เออ แม่น
คอลอยเชแลจอบตะตะปาเมียใจปลาซิวบ่มักนิสัย
ปาดไว้ขอรอแค่ไรจังได ไปฟังซอยข่อยจากมือนี่เด้อ แม่ข่อยจมต่างบ้านต่างเมืองเขาเถอะ
อืม
ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำบ่มีซ้ำความเก่าบัดเจ้าเมียไอ้ซื่อๆกระดาเขา
มันหนวกหู
น่ะพอกันกัน
ป๋าเมียป๋าบ่สปอร์ตจักว่าป๋าหาสิแตกหยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อเก้ามือสิบมือเนี่ยก็บ่ปากหยาม
เอ้าสามมือหนึ่งบอก
อ่อนซ้อน
จักมือสั่น
ข้องมือยังมีเลย
เอามาป๋าหน่อยเถอะเอา
ป๋าหาสิแตกหยังป๋าสำนันป๋าเห็นหยังเท่าตาตีบ
เออ
ข่อยเพิ่งเจ้าสิข่อยเพิ่งไปข่อยถือว่าเจ้าเป็นเฒ่าเป็นแก่ซะเด้นี่
ใส่เท่าแก่
นี่เด้
เด็กน้อยวัยรุ่นตัวนั้น
สมัยสิหัวงอก
งอกก้อนอายุซื้อต่อตอดมัน
ยังกะสร้างว่าแต่หัวงอกออกก่อนก็เจ้าเสื้อรถจังเจ้าภาพไปเขาปั่นเขาใส่มืออะไรลงเฮือนเลย
โอ้ย เอา
เขาคือเห็ดจังซั่น
เขาว่าเด็กน้อย
มาสิว่าเด็กน้อย
ผมไฟว่าท่านได้เกิด
บ้าที่
บ่เท่าไรแห่งเป็นตาสร้างไปเท่านั้นพี่น้อง
จักแล้ว
เออ
เอาบ่แม่นขายหน้าขายตาอ้ายพี่ดิ
เออ
ไปอยู่น้ำเมียคาดหน้าอยู่ดีๆคือพ่อขั้วเมียดาปลดคุ้ยออกจากคาดจูงไปบ้านพ่อบ้านแม่เจ้าของแล้วจูงไปหาสีแตกยังเอา
มึงจะกูแบกเอาสิตี ตัวน้อยซ้ำแมวนี่พอที่อุ้มเลยเนี่ยเว้ย
ฟังฟังฟังเขาบ่ได้เว้าหมายความว่าจังซั่นเขาบอกว่าสิจูงไปหยังมาบ่ลามไปหัน
ลำไปเห็นหยังมันบ่ได้ซื้อซอยข่อยเพราะสลึงดีบ่ดีมันสิลักขายหั่น
ป้าตีโทสินสมสั่งเนี่ย
มันมาสมมาสร้างซอยข่อยบ่เหิง
โอ้มาคืนแห้งเสียบ้านน่ะ
เลี้ยงไงแล้วคุณเจ้าบ่มี
ดีมากดารถ
แทนที่ที่อยู่เฮือนอยู่ซ่านซอยเวกซอยงานซอยตีนซื้อมือบ่มีทาง
คนบ่ดี
กินข้าวแรงล้างมือเสร็จหัวกระไดลงเฮือนลิบ
ตีมันรถ
หนีไปไสบ่ไปมาเฝ้าตายแต่ผู้สาว
คนบ่ดีเว้ย
ได้ใจพ่อป่านมา
โอ้ยนึกว่ามันเสียดาเขามาย่องเขาซ้ำ
ได้ให้หยังลูกเจ้าของ บ้านเมืองมันตีว่าซัวข่อยยังย่องว่าดีเพิ่นว่าพักซี่ข่อยยังว่าพักบัวเพิ่นว่าตะกัวข่อยยังว่าท่องคำอยู่ลูกข่อย
โอ้ย จะเป็นบันดีใจนอลูกไส้เขี้ยวได้พอ
ลูกผู้แท้ก็จังซี่แล้วมันนั่งกัดเลียบอยู่เฮือนสุกตกซ่านคอหักตายไปแล้ว
คันแม่นแม่ยิ่งสิทนสีกพออ้อมบ่ลูกเจ้านั่น
เฮ้ยเขาบ่ใส่พออ้อมลูกซุมื้อนี่
ใส่หยัง
แพมเพิร์ส
ไว้
ผู้สาวเขาว่าจังไดเราทิศ
เราว่ากินฮอดผู้บ่าวลาวเฮ้
อืม ขึ้นหอดอีพออยู่ตัว
บ่ชอบอีพอเขียนหลวงพี่วัดมันที ไปวนไปเวียนเขาที่ผาเหลือง ไปทำบุญสุนท่านเข้าไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่าไปใส่เงียร้อยที
เหงื่อร้อยยังเหงื่อร้อยยังอย่ามาเว้าเด้อ
ทำเป็นลืมฟับเป็นโตมั่งลืมเกิบมั่งแต่ตะเพิ่น
เอ้า คนมันลืมสิมาหามบ่ให้ลืมได้บ่
บ่ได้ห้ามดอกลืมเมื่อไรจังได้ครั้งหนึงพาใบครั้งหนึงฟองน้ำแต่ได้ข่อยวาน
โอ้ยอาสิจมหลายหูว่าลืมก็จะไปเปลี่ยนให้ดอกบ้านบ่ไกลวัดดอก
หมากตื่นตื่น เอาไปเปลี่ยนอยู่แต่บ่ยอมลงกุดง่ายติ นั่งพับเพียบเรียบร้อยแต่หังพริกคิกดูดู
เอากับพี่ขี้ตัวนั่งพอเปียบมันปวดขานอกก็เปลี่ยนท่านั่งตัว ผู้ล่ะ เพิ่นดีใจตัวลูกชายเพิ่นขามของมาตัวลูกสาวเฮาได้
เป็นตัวเขาเจ้าที
สิไปตัวข้าเจ้าเฮ็ดหยัง
แน่บ่ได้ตัวนะ
ตัวขอยนอนฟังมันเว้ากันอยู่มื้อนั้น
นี่แสดงว่าบ่รับบ่นอนจอบแต่ลูกสาวคุยเบา
จอบ
จอบเขายังคุยกันซื่อๆเขาบ่หิวนี้คือกระตาตัว
บ่หิวหนีบ่หิวหนีเจ้าบ่มาเบิ่งลูกชายจะเล่นสาวซื่อๆดอกแผนสูงสูงบักนี่เล่นสาว
เปียง มันแขนคือบุตรีเลนสาวอ่ะ
ก็บ่แขนคือหลันบ่มีเกียร์
ว่ามันลงพอบักมีเพราะสิโดดซักก็โลดได้เลยนี่
อืม มันบ่แม่นแขนคือแนวนั้นมันบ่แม่นสูงแนวนั้น
สูงหน่อยได้สั
บ่สูงจะได้มาเล่นสาวเฮ็ดกระบองมอดดูๆแม่นบักนี้
อุ้ยลมพัดดอกมันจังหมอดกระบอง
บ่มีลม
แม่นมีบ่มีก็บ่ด่าที่มาจอบเขาผู้บ่าวผู้สาวคุยกันปล่อยใส่กันโลดคนเฮามันบ่ลืดกันได้คืองูกินเขียดดอกนะ
จอบ บ่ลืดบ่ลืดเจ้าบ่เบิ่งซื่อๆดอกเพราะแต่กระบองมอดสั่นมือเพิ่นเศร้าอยู่สิตัว
เบียง เอากระบองมอดแล้วก็เสียเขานั่งเที่ยงที่ลีอยู่สิซะบ่ เขาเศร้าหักกับไฟไม่ขีดที่จะมาต่อกระบองนั่งคุยกันอีกกันตัว
คอยซ่อมเบิ่งบ่ได้เศร้าหากาแฟไม่ขีด
เศร้าหาหยังอ่ะ
เศร้าหาแอบอย่ามองเขา
เจ้าแอบอย่ามองเจ้าว่าเขาเศร้าหากะกิ่งนี้นี่ที
จริงบ่ท่านนี่ล่ะ
แล้วก็เศร้าว่าท่านหอดฟ้าอย่ามองใครรัดเข้าก้อนละเว้ย สัมปนำบอกเขาอย่ามองเยอะพี่อย่ามองเยอะพี่ว่าดิ หรือมันอย่ามองมันเสียมล้นฟ้าแต่แต่ผู้เบาจับขันขั้นใดที่แรกวิเขาบ่อยาก
โอ้ยจะเป็นดีใจนอกหัวจนบ่เห็นตา
บ้านเจ้าเตียวตาหัว เข้าตาหัวได้ดังได้ดูดน้ำกินนั่น เอาหูนี่ยำเขาอ่ะ กูสั่งว่ะ
เพิ่นอีหลาจ๋าจวกตัวเพิ่นได้ตัวเฮา
ตัวยังเจ้า
เอาบ่ตัวจังได๋ว่าสิมาสู่มาขอคือบ่มาจักเทื่อ
โยก็ว่าสิมาอยู่นั่นละ
คือบ่มา
ไปหอดบ้านแล้วมันมีความจำเป็นก็เลยเปลี่ยนแปลงกับท่านหันทันดอก
ไปหันหยังแปลงหยังเปลี่ยนหยัง
ความหักหลายความอายหน่อยบ่แม่นมาซ้ำอ่อยบ่แม่นแกล้งว่าอ่อยแม่นตัดเล็บนี่ก็คุ้งซีนยกฝาทางนอกซอกฝาทางในเว้าสมองแล้วเงินบ่พอนะ
บ่ไม่เห็นไม่มังหนาลืมสู่เกาหลังนำบ่น้อ
บ่เคยคิดถึงท่านจากเถื่อใจไม้มันคันเอาไปเนื้อคู่สู้กับเจ้าแฟนกับเจ้าบ่เคยเตียงเสียผู้ใด
เออ
ในหัวใจคิดจะแปลงขัวขวมสะพานท้องเที่ยวทองขอแก่น้องปองสั่งซอยเหี้ยมในเปียง
เออ อืม
เธอได้เป็นขัวขวมสะพานท้องเที่ยวไตติดต่อไว้สะพานขวมห่วมกัน
เออ
คิดจะแปลงทางดันมาถึงกันเศร้าคำเที่ยวลำเยี่ยมแรงเศร้าทรงแกง
พูน
จิตบาดแม่งจะขอขอดไม่ตีเพราะจากเที่ยวทางมาห่วมพระนางดูบาง
เออ
คิดจะฝังศพเมียนน้ำนางว่างมอบทอบกระดูกเขาให้เป็นสิ้นตอนเดียวบนตัวเอายับไปแต่ไม่ทิศคุยเสาอยู่ไกลไปนี่มันสิได้ที่แตกก็หรือหากินใส่มึงเอ้ย
อย่ามาตีแถลงเว่าเอาเหล้ามาปลูกบ่เป็นเสื้อสัตว์อ้อยกินแล้วบ่หอนหวานข่อยย่านบ่เป็นจังหวะสีชมพูคือจังหวะย่านคือตอกมัดก้าดำหน้าแล้วเหยียบใส่ตมย้ำออกมาอีนางอย่าไปใกล้เขา
เอามันที่ได้กันทักเทียหรือ
บ่อยากได้
เพียงเขาบ่อยากได้
บ่มัก
ตีมองไหนตีลูกของมองไหนสุภาพเรียบร้อยใส่สูทสากลผูกเนคไท
เฮ้ยไปดำหน้ามันข่อยบ่ได้ดอกแบบนี้
บ้านเจ้าที่ใส่สูทดำหน้า ก้มดำหน้าก็เหยียบเนคไทเจ้าของหัวเสียบตมท่อนตัว
มันเปลืองที่ข่อยเว้านี่
เปลืองหยัง
มันฟุ่มมันเฟื่อยเอาเบิ่งที่ของข่อยประหยัดบ่นี่กระดุมข่อยนี่ห้าเม็ดสองบาท อันนี้เม็ดหนึ่งซื้อของข่อยได้โหลหนึ่งพุ่น
ผู้บ่าวเขาก็แต่งอย่างที่ตัวแต่งตัว
ผู้บ่าวเนี่ยแห่งประหยัดการประหยัดเป็นการสั่งอนาคต
มาคนประหยัด
เออ
เออสันสิหามาให้ดอก
หาเป็นบ่
โอ้ยลุงหนวดเอ้ยมาทำงานในกรุงเทพดนๆจะมันนั่นหอดมือนัดมือไม้สิริกับมือบ้านคิดหอดความเก่าความหลัง ย่าม
ทายก
เป็นยังครับ
ทายิกา
พยากา
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผาป่าเพิ่นมาแล้วต้อนรับเพิ่นได้ไหมเอาแค้นมาเป่าฉลองผาป่า
เออ
แห่ผาป้าเข้าบ้าน
แห่ผาป้าเขา ก็ยังบอกว่าต้อนรับ
โอ้ยท่านการท่าน
เอา เอา ห่วย
หามันไหม
บุยบุยคนจะไหนมามึนแต่บุย
บักบุญมี บักบุญมี บุญมึงสิบ่มีมือนี่ พาป้ากูสาวมาแต่กรุงเทพเป็นจังไดต่อหน้าพี่น้องหลายๆคนจังซี่บ่ให้เกียรติพาป้ากูเลยมาเดาแงะเดาแงะต่อหน้าเวทีบักบุญมีบักหากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวมึง
ขาวิดินซ้ำหันที่ใกล้น้อยรถ
สิมาโทษผมบ่ได้เด้ครับ
บ่โทษจังได
มันเป็นน้ำแค้นแต่ได้เดียวนี่
เป็นน้ำแค้น
โอ้ยโตเนี่ยเป็นผู้มาจังสี่จังสี่หน้าเวที
เป็นน้ำแค้น แค้นมันฟาด
แค้นผ้าเป็นทีเดียวนี่
ครับ
โอ้ยกูเงือด
มันพลาดเป็นยังไงเอา
เจ้าเงือดบ่อาย
เงือด
จังสี่เอาไงมันนี่กัน
เจ้าเงือดคอยจากอาย
มันมีแค่อยู่สองดวงมันคือกันเบิดบ่เอามาเบิ่งเสียหำ ลองเป่าดวงนี่เบิ่งเอาเอาไง
โอ้ขันเป็นน้ำแค้นลีดวงนี้แห้งน้อยไม่แห้งสีรอบจัดเด่นบ่ล่ะ เพราะว่าสเตอร์มันทีเด้ ยัดรอเขาได้มีขยันเจ้าเด้ อย่าลืมมีโลไม่สิ้นเด้อ
เอา แปลกแปลกแล้วแค้นดวงนั้นพัน
แอลคู่เป็น
แอลว่าเป็นอันนี้
มันเป็นทางเทิงอ่ะ
โอ้โห
มันบ่ลงหลุมอ่ะพี่
มันขึ้นเทิงไหม
พอเป่าขึ้นมาโฆษณาขายยาเลยทันที
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ข่อยเล่ามันน้ำมูนะ
โอ้ยเกลือวานมังเลยหรอก
อย่าลืมทีฟรีเด้อ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเอามานี่กันให้บักเด้าเก่งๆนี่เป่าเบิ่งมันสิเป็นบ่
มันติดตัวเขาบ่วะตี
อย่าลืมแอนตาซินเด้อ
โอ้ยมันเป็นน้ำแค้นอีหลีตัวนี้
โอ้ยกูเงือดแค้นบ่คือกัน
แค้นดวงนี้เป่าขึ้นมาผันเด้าเงี้ยเด้าเงี้ยแค้นดวงนี้ผันขายยาโอ้ยข้าสันมันเป็นน้ำแค้นบักละ
ขอโทษครับแม่พี่
อ้ายด่าเจ้าเมื่อกี้นี่อ้ายขอโทษเด้อให้บุญเจ้าหลายๆมีมีกว่าเก่าเด้อ
อ่า
อามิตาฟูด
พุ่นน่ะเพิ่นจะเป็นผู้อาวุโสบักฮามึงเอา
มึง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 
แต่ลิตนซาดว่าหันจะจับเขาหิวขึ้นกว่ามันหันที่ไก
โอ้ย
ยัง
อย่า ญาติกันญาติกัน
โอ้ย คอยร้องก่อน
บุญบ้านเฮาแล้วคอยเป่าให้เป่า
เขาได้แล้ว
บ้านเจ้าของสีเขียวสีขอดกันหยังอยู่เนี่ย
ทุกคนนั่นแหละ
เขาได้แล้วยังมาญาติเขาอยู่
ค่อยเล่นค่อย ค่อยเล่นค่อยม้วนค่อยยินกันไปตัวละญาติกันสิตีกันจังได้หน่อยเล่นอยู่เดินวัดนี่แหม่
นี่
ให้อ้ายวายลาให้อ้ายร้องก่อน
บ่บ่บ่
อืม
ห่วย
จะไปญาติกัน
อืมขอได้พวกแห้งไหม
ผู้ใดได้ก้อนกับให้ผู้นั้นตัว
คันเป็นน้ำแค้นลีกะสาธุให้ได้น้ำมูจักโบกนะ
เฮ้ย
เอาไงโอ้ยใส่สับแต่ละสับเจ้านี่บ่พิจารณาไปก่อนตึกตองไปก่อนที่การเบ้ากับแค้นเขาบ่ได้เบ้าเป็นโบก
เสียเสีย
การเป่าแค้นเขาเอิ่นเป่าเป็นลายบนเป่าเป็นโบก
เออ
จังน้อยก็จักกงจักเป็กสติ
เอา
เออ
โอ้ย
จังหน่อยก็เอาจังหน่อยทิ้งเนี่ยมันเนี่ย
ให้จักไล่แน่สันน่ะ
อ๋อสิเป้าอีหลีบ่เนี่ย
โอ้ยเป้าอีหลีเลยเว้ยต้องบอกเถอะเป็นน้ำแค้นไหมเนาะ
มันสิเว้าเล่นมันสิเป่าอีหลี
เป้าแค่เป็นดีบ่
คืออยู่ดอก
คือเอ้ยหมอแค้นเก่าตัว
โอ
มันบ่คือหมอแค้นติ
้
คือหยังสันน่ะ
คือหยัง
คือไดโนเสาร์พุ่นนี่
อยู่ใส่
บ่เห็นอยู่อยู่ขอนแก่นใช่ไหม ดอกคุณเกมนะสัญลักษณ์ดอกคุณเกมผ่าขมามัดเอวซะแล้ว
เออ เออแมน
หางยาวๆพุ่นเลย อยู่ประตูที่เขาเมืองถือแค้นสิแต่ว่าบ่ปากบ่ไว้แต่แค้นเนี่ยอวยเบิ่งอวยเบิ่งหางเจ้าของพุ่น
โอ้
ท้องปุ้งๆเนาะ
ถูกต้องมึง
ห้องมัดผ้าขาวมาบ่
เออ
ว่าขี้ไล่
มันผ่าเข้ามาแปดผูกคนนี้
ว่าขี้ไล่โพดขึ้นมากระไร
ยกขึ้น ยกขึ้น
นี่ ห่วย
แต่แต่ว่าอันขี่รถไกลไปได้ยินเสียงแค้นดิ
มันเป่าเนาะ
เออ มันเป็นลมพัดดิ
เห็นบ่
เออ
เอ๊ะมันเป่าว่าจะใส่มาเงินเถอะเนาะ
โอ้เขาใส่แบตเตอรี่
เจ้
เออเปิดเทปมานะ
ยันซะเนาะ
โอ้ยันผู้ใหญ่
ห่วย
ให้เป่าเป่า
บาปแน่นอน
บ่บาปหรอกห่วย
โอ้ยมันหลดคือ
เสียงยังคือดังสั่นวะ
มันหลดคือไดโนเสาร์คือเขาบอกอีหลีตัวนี้
มันคือมาทางนี้นี่ไหม
มาเบิ่งแน่พี่น้อง มาเบิ่งก้นไดโนเสาร์แกนแกน บีบกับบ่ติงบ้านกับโป๊บอกเผา
ว่าแล้วเจ้าเฮ็ดอีหยังนี่
เป่าออกแม่เป่าออกใช่ไหม
เฮ็ดจังไดบ่หันมันเป็นซั่น
ดูดแค้นไหม
จะดูดจะดูด
ข้าเจ้าบ่ให้ดูดตัวอ่าวข้าเจ้าให้เป่าลมออกตัว
เป้าออกเป้าเขา
นี่
เป่าออก
เออ
แน่อย่าไปหยุดที่ละเอาไงเป่าแค้นดูดเขาเป่าออกดูดเขาเป่าออกเป็นจังหวะตัว
เป็นจังหวะเป็นจังหวะเอา
เร่งเขา
เร็วกว่านี้นะ
เร็ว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 ชาเอ๊บจ้าเอ๊บจ้าเอ๊บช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 าเอ๊บ
โอ้ ยปุ้ยท่าสร้างเลยน้ำ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เป็นไง
อัศจอรอหันกระลั่นย่อหันเนี่ย
นิ่งน้อง นิ่งน้องเศร้าเงือดได้แล้วหมอ
บ้า
ขนาดเอาใหญ่แล้วเป่าบ่เป็นเห็นบ่โตเห็นบ่เห็นกับตาบ่
เสือเลยเสือเสือแท้ๆว่าที่นี่
เออ
ขนาดคนเป่าแค่ว่าเป็นไส้ล่มพัดเผากลายเป็นล่มหัวกุดยกขาเดียวหันลุยลุย
โตเห็นบ่ตอนตอนล่มสะบัดหมุนติ้วติ้วขาซ้ายยกไปยังหมาเหี่ยวจังไดจังสันได้หมอ
บ่มีผิดเลย ข้อขาตกลงปั๊บสองข้างจะได้ก็เต้นขยะขยะบ่ได้เทแม่นพอพันกบ
เออไล่คุบแมงเมา
บัว
โอ้ย
เว้ย
ทั้งตากูแตกนะ
ขอขอตัวได้ข่อยตาไล่เขาว่ามันไอ้นิ่งนองสิญาติเที่ยงข่อย
ใจเย็นๆเอาว่าต้องญาติกันบุญบ้านเฮาแล้ว
ข่อยสิญาติ ข่อยสิญาติเจ้าไปหยังเลยเนี่ย
อืม
จักแล้วฮะเจ้าจากเฮ็ดขึ้นทางไง
มาก็เป็นบ้าปะโนญาติกัน
แค่นไผดวงเนี่ย
แค่นหัวหน้า
แค่นหัวหน้า
ถามเพิ่นบางแน่เพิ่นขายบ่
โอ้ย
ว่า
สิขายจังไดเอา
ท่านเพิ่นขายเพิ่นก็ขายแต่หล่นจ้ะ
เพิ่นเอาไว้แต่เป่าใส่เพ่งใส่แค่ไอ้ใส่ล่ำตัว
บ่ต้อง บ่ต้องเป้าต้องเปิ้มันล่ะ
บ้าหาเว้าขั้นสิซื้อหรือก็ซื้อแนวอื่นซื้อเป็ดซื้อไก่เลี้ยงบ่ได้กินไข่
เออ
บ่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 ห้องหนวกหู
พุ่นจัง บ้าที่หนวกหัวได้กินไข่
กินไข่บ่
อันนี้เอาเอาค่อยค่อยเว้าซ่วงเจ้าซื้อไปปั๊บเนี่ยเมียเจ้าว่าถือซื้อของเล่นคือหัวเล็กเล็กน้อยเขาสิด่าเจ้าเจ้ามักสิติขั้นผู้หญิงด่า
จ้างมันกับบ่ด่า ผัวมักจังไหนกับเมียมักน้ำจังซั่น
จังใดสิวเจ้าว่าเขามักน้ำเหมา
สิฮู้ว่าเขามักตอนไปเป่านอนน้ำกันเนี่ย
โอ้เพิ่นวางแผนไว้แล้ว
มึงอย่าหองเมียนะ
เลยเออดีกันเอา
เออ
ผู้ได้ผ่านบ้านถอยจ้อยกลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงแค้นแสดงว่าถอยจ้อยกำลัง
กำลังกำลังหยังหมอกำลังหยัง
<laughs> กำลังเป่าแค้นนะ
บ่ บ่ให้เหือแตกเลยนึกว่ากำลังอันนั้นแหม
ไม่ยังหมอ
ครับ
เป่าแค่
บ่ อาจารย์พ่นคันมันเป็นอีหลีข่อยกล้าซื้อได้ไอ้ข่อยขายหน้ามาซื้อเลยเนี่ยมะ ฮะฮะ
อธิษฐานเอาอธิษฐานขึ้นอยู่กับแห้งอธิษฐาน
เออถ้าอยากให้มันเป็นอีหลี อธิษฐานเอาขึ้นนิ่งหน่องบอก
บ่ เอาไงอธิษฐานบ่ว่าหั่น
อธิษฐานตัวเราว่าสาธุเด้อเราก็ยังว่าอยู่
ที่
อธิษฐานบ่เป็นฐาน
เออว่ามันฐานซื่อๆอันนี้ก็จะมันสั่นตัวนี้ฐาน
เฮ้ย
เอ้า
จะแล้วก็สวมที่
ประหยัดเวลาเว้ย
เออแม่นอยู่
ยกขึ้นใส่หัว
สาธุคุณแค้นเลย อีพอสมุนไพรไม่อ่อย ผู้ขาเกิดมาจนว่าหัวงอกบ่เคยเห็นแค้นผ้าคนเป็นจังเตีย กันเสียผู้ขาเป็นให้เป็นทีก็นั่นเด้อ
มีอย่างที
อัน ยังก็ได้จังหลายจังหวะ
จังหวะ
ผู้ขาจากได้ลูกหลายๆลูกว่าพ่อใส่
มีลูกเจ้าคนเดี๋ยวนี้
สอง
เชียวเท่าไหร่บาทนี่
ทำลังมากคือปลาลูกคอกเนี่ย
อ่าที่ได้ได้นมใส่กินท่านเดี๋ยวสมัยพร้อมกันก็ดอกก็เดียวแต่
ไข่มดแดงเอาไงนั่นล่ะ
เตรียมขายไข่มดแดงได้อีกแล้ว ไข่มดแดงขายออกอีกแล้ว
มันบ่พอกินเนี่ย
นี่ข่อยไม่เนี่ย มีสินค้าเขาออกแล้ว
ห้ามบูดดิ บูดขอยบ่ซื้อได้ข่อย
มาบูดหรอกเหม็นนะตื้อ
ให้เรามันก็เนาะคันเป็นข่อยซื้อบ่เป็นก็ทุบใส่หนีเลยเนี่ยนะ
หาเราจะทีบตัวแดน
บ่มันแค้นพอข่อยเด้
เป่าเป่า
อย่าฟ้าวอย่าเร่งข่อยแล้วคนตั้งใจอยู่
โอ้ยว่ามันเสียบหลักปอบ
โอ้ยหากินใส่มึงเอ้ยปั่นกับแก่ย่านงูเขียวหลังขดกองจองบาดนี่
เป่าเป่าเอาเป่า ตายแล้วนิ่งน้อง เขาขอเตือนคำสุดท้ายอย่าเสียเอาจอยครอบข้องแค้นดวงนี้เป็นเด็ดขาด
เออ
อันตรายที่เกิดขึ้นก็เล่าและครอบครัว เกิดผ้าเมียเป่าย่ำขึ้นดึกดึกดื่นดื่นไฟมืดมืดนี่ผ้าเมียตกสั้นกันครับถ้าที่เป่าย่างแบบนี้
โอ้อันตรายอันตราย
ที่
โอ้ยจะที่ใส่ถอยพอเอ้ย
ตั้งแต่ว่ามันก็บ่ถือมันใส่แว่นตามันก็บ่ถือทางหรอก
อ๋อ
ทราบว่าอะไรหรอก
ไข่มดแดงไง
ไข่มดแดงไงเนี่ย
เบอร์กับหัวเขาออกแต่เมื่อวานเนี่ยขายลอตเตอรี่บ่ขาดแต่บ่จะขายต่อ
เมียเพิ่นก็คือกันเถอะเด้ พยายามเฮาจะเลยเที่ยวใส่แว่นตาดำเนาะใส่ใส่ฮัดแฮัดแอลแนนติ๊กกูเลยเนี่ยดีแข้งเลยปั่นกวนสิไปแบกกระสอบเขาท่าเรือของเตยถอดรองเท้าส้นสูงออกโอ้ยส้นนองจังจังเหล็กของบงนี่เลยนั่น มาดมาดคือกันนะเพิ่นนี่ละ
สร้างแล้วถอดแล้ว ท่านสมัยตัว
ท่านสมัยก็ดอกก็เดียตัวได้ออกหายั่วกินกลางคืนเมื่อตอนนั้น
ที่
ฟ้าลงฝนตกออกไต้กบใส่หอดแว่นตาดำกลางคืน
โอ้
ไปวิตีนบ้านกลับขึ้นมาแล้วเต็มคลองแล้วพะนะ
โอ้หากินหมาได้ลิ
หากินหมาหน่อยยังมาเศร้ามาเที่ยวมีแต่ขี่ขั้นคา ไก่ย้อนมันใส่แว่นตาดำหากินกลางคืนนี่ล่ะ
แม่นบ่เอาไง
โอ้ยเขามาเข่ายาดอก
เบ้อเลย
โอ้ยกูเงืดแค้น
เงืดยังล่ะ
แค้นมันบ่คือกัน
เอาบ่
ดวงนั้นเป่าโฆษณาดวงนี้เป่าเหรียญเอววะนี่แม่
แค้นมันมีหลายรุ่น
เอาเอาเบิ่งหมอนี่
แค้นรุ่นหนึ่งรุ่นหน่อยๆที่เล็กเด็กน้อยเป่าเล่นนั่นเขาเอิ้นแค้นสามหมอที่ตู้ดีตู้ดีแค้นโซ่แต่แค้นดวงโฆษณาขายยานั่นเขาเอิ้นแค้นเจ็ด
แค้นเจ็ด
แต่แค้นแปดดวงนี้แบบบุญมีมาเป่าหันเดาแงะเดาแงะเป่าใส่ล่ำเป่าใส่เพลงเออเขาเอิ้นแค้นแปดแล้วก็มีแค้นเก่าอยู่เงาๆใหญ่ๆที่
เหมาะกับหมอลำซิ่ง แค้นเก่าเขาเราเป่าใส่อย่างนั้น
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเป่าสีฟ้าเขาเอิ้นหมอลำส่งปัวคนป่วย
ลำ ลำส่งนั่นสิ
เออแม่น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 
นั่นน่ะ
อ๋อ
ตนทาที่ราที่รถตะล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 ะเดดันตันดาดา
โอ้ยให้จะลงมาเล่นให้มันเอ็นขาย่านมันจะงอกลูกไง
หัวงอก สับเอาเจ้าบาทซะเนาะ
เนี่ย
มันเกี่ยวหยังเอ็นขาย่านกับออกลูก
จักแล้ว
โอ้ย
ลำส่งบ่เป็น
รันทารีรารีรันตะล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 ะเดรันตะละละละเด
อ้าวขันสีดีน้ำเจ้าขันหวังเศร้าน้ำทีแม่สีเมืองเฮย
หมอหมอหมอซักบ่ซักบ่
บ่แมนเสียงใครใครสิตกใส่เทเลนั่น
โอ้ยนึกว่ากินยาพิษเอา
ขันใครตกใส่กับเสียงน้ำพวกนั้นละ
เป็นอย่างน้อฮะนี่
ฟังฟังฟัง
พระตีกองแรงตัวนั้น
กองแรงกองแรง
บ่แมนพระตีกองแรง
ไม่ยัง
กุจีสางทาง
โอ้ย ได้ยินเสียงกลองบ่ได้
ได้ยินเสียงกองแรงบ่ได้กุจีเริ่มสางทางขุดทาง เทียคำมาได้ยินเสียงกวางหางเห็นจังไดเอาบุ
โอ้ตอนเขาด้ามเขาไฟน่ะหมอหมอ
ตอนตอนกำลังเฮาสิไต่ตะเกียงกินข้าวแรงแต่แต่เฮาเออกินข้าวแรงนี่
กำลังกินข้าวแรงเนาะ หลวงพี่เพิ่นซ้อมกลอง
เออพวกเน้นแน่ผู้บ่าวผู้สาวลงวัดเข่งกวาง
พวกหนุ่มสาวไปเข่งกองได้
เออสิออกพรรษาลาพระเจ้าว่าล่ะ
หางสิล่ะ กินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็มแล้วว่ากินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็ม
เทิงเพชรเทิงเข้มเนอบจีนะปน เทิงเพชรเทิงเข้ม
ตึงโปะตึง
กินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็ม
ตึงโปะตึงมึงโปะตึง
เอาแล้วกุจี้เริ่มหมนแล้วกุจี้เริ่มหมนแล้ว
ตึงมะตึง พอคำมาเห็นแสงไฟบินเลย
เพราะ พ่อหมุนได้ที่ปั๊บกะว่ายังเต็มหัวดีๆเราบินบาดเนี่ยบินกายหนาผู้ใดละโอยเหม็นแล้วเหม็น
โอ้ย
โอ้อันนี้นี่บอกนางกินข้าวยุกกายไปเหม็นตึ๊บเคยมีหลายเทียอยู่ฮะ
เอาเอา ถ้าภาษากรุงเทพภาษาไทยเนี่ยเขาเอิ่นตอนผมมาทำงานเขาเรียกจุดกีอุจจาระ
โอ้ขี้ลายเลยตัว
โอ้ยห้องอ่อนซ่อนแค่แค่นสามแค่นเจ็ดแค่นแปด
แค่นแปดแค่น
เออ
แค่นเก้าแค่นสิบแค่น
เก้า เฮ้ยเฮ้ย
บ่มีเจ้าเจ้า
ยี่สิบ
บ่มีแล้วหมอบ่มีแล้ว
หลวง
บ้ามันมีจะมีหอดสองร้อยยี่สิบปุ่น
โอ้ยบอกเขาเงินได้แค่นั้นคือสองร้อยยี่สิบอยู่นี่
เว้าตั้งบ้านเขาหลายอ้ายเจ้านั่นน่ะ
ตั้งอย่าง
อยู่ใส่มีเดี๋ยวนี้
อยู่อำเภอปากซองนั่นนี่
บ่ยบ่เคยเห็นดอก
ช่วงไหน
เอ้าตั้งอยู่หลังภูเขาเธอเลยอยู่นั่นนี
อ๋อ
่
ไอ้นั่นเขาสั่งขึ้นเป็นสัญลักษณ์ประตูสู่เมืองอีสานดินแดนดอกคูณเสียงแคนตัวหมอ
เขาเอิ้นหยัง
แคน
แคน
แน่ไม่พูดได้เอิ้นของนี่ล่ะ
เออเมฆก็เจ้าเราเท่าตาตีบ
ผมเงินแต่แค่นี้ล็อกเลยนี่เอาไงจะป้อมองไหนมันคือจัง
ต้องหู้หน่อยได้
โอ้ มักทาเอาไงวะพี่
บ่เป็นตะปวดเอว ทั้งเป่าทั้งเต้นสองขาจังกบนี่
มักทาทิศบนมีบ่
บ่จัดโทษ
กระสันมักทาเอาจอย
เบ
เดินใส่น้ำแท่นตัวเอาจอยแล้วก็เปียงบ่หูเมื่อยอีก
ย น่ารัก
พี่มาให้จอยเป่าอีกสักเดียวนี่
เด้ อ
จอยอยากเป่า
โป สนอ
บ่ให้เป่าจอยลิ้นใช่กัน
ให้ให้ให้จ้อยงอกจักเทียนะท่าน
ทำเป็นเอาลิ้นใส่ว่ามันดังวีก
แล้วก็ตัวที่เป่าไล่ได้สัน
เฮาสิเป่านี่เป่าแบบปลาไล่คนแบบบ่ฮู้จักดอก
แบบได้ไอ้
น้ำนิ่งไหลลึก
เม
โอ้ บ่เคยเห็นสักเทียเนี่ยบ่เคยได้ยินสักเทียนะ
ย นี่น้อง
ว้า
เป็นหยังหมอ
โอ้ย
เฮือนผากแตกเฮือนผากแตนแค่หนีบ
จะไปยังไง
ไปยัง
มือบ่
โอ้ยมันคือวูบคือวูบมั่งสิ
เป็นหยัง
สยิวมัดโตกูเลย
ตัวไปจับใส่มันเมื่อกี้
นี่นี่ห้องใบนี่หมอ
โอ้ยตัวไปบายนมแค้นตัวนั้น